ความคิดและอุปนิสัย คำพังเพยโบราณมีว่า คนคิดอย่างไรเขาจะเป็นอย่างนั้น ชีวิตของเราย่อมเป็นไปตามความคิดของเราทุกกระเบียดนิ้ว อุปนิสัยของเราคือผลสรุปของความคิดทั้งหมดของเรา การกระทำทุกๆอย่างของมนุษย์ย่อมเกิดขึ้นจากเหตุที่ซ่อนอยู่ในความคิด อุปนิสัยที่ประเสริฐดีงามเป็นผลโดยธรรมชาติของความคิดที่ต่อเนื่องและถูกทำนองคลองธรรม ส่วนอุปนิสัยที่เลวย่อมเป็นผลของการปล่อยปละละเลยและหมกมุ่นอยู่ในความคิดที่เลวร้ายเป็นระยะเวลานาน มนุษย์เป็นนายแห่งความคิด เป็นแม่พิมพ์แห่งอุปนิสัย เป็นผู้สรรสร้างและประดิษฐ์ประดอยเงื่อนไข ความเป็นไปและสิ่งแวดล้อมของตนเอง มนุษย์เป็นนายแต่เพียงผู้เดียวเสมอ แม้ในสภาวะที่อ่อนแอที่สุดและสิ้นหวังที่สุด ในสภาวะที่อ่อนแอและสิ้นหวังนั้น เขาเป็นเจ้านายที่โง่เขลา ผู้ปกครองชีวิตของตนอย่างผิดๆ แต่เมื่อเขาพิจารณาใคร่ครวญสภาพการณ์แล้ว และแสวงหาอย่างขมักเขม้นต่อกฎเกณฑ์ที่จะสร้างตัวของเขาเอง ตอนนั้นเขาจะเป็นเจ้านายที่เฉลียวฉลาด ควบคุมพลังอำนาจของตนอย่างมีประสิทธิภาพ ตกแต่งความคิดของตนเพื่อใช้ประโยชน์ได้สูงสุด มนุษย์จะเป็นเช่นนั้นได้ก็ด้วยการค้นพบกฎแห่งความคิดที่อยู่ในตัวของเขาเองเท่านั้น ผลของความคิดที่มีต่อสภาพแวดล้อม จิตใจของมนุษย์เปรียบได้กับสวนไม้ดอกไม้ผล ถ้าหากเมล็ดพันธุ์ที่มีประโยชน์ไม่ได้รับการเพาะปลูกลงไป เมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ที่ไร้ประโยชน์ก็ย่อมจะเกิดขึ้นมาได้ คนสวนที่ดีจะต้องเพาะปลูกพืชผลที่ต้องการ คอยกำจัดวัชพืชและดูแลไม้ดอกไม้ผลที่ตนต้องการอย่างระมัดระวัง มนุษย์เราก็ทำสวนจิตใจของตนในทำนองเดียวกัน ต้องคอยกำจัดความคิดผิดๆที่ไร้ประโยชน์และชั่วร้าย พร้อมๆไปกับเพาะความคิดที่ถูกต้อง มีจุดหมายและดีงามอยู่เสมอ ด้วยการฝึกฝนตนเองอย่างภาคเพียร ย่อมจะตระหนักว่าเขาคือผู้เป็นเจ้าของสวนสวรรค์แห่งจิตวิญญาณของตนเอง เป็นผู้บังคับควบคุมชะตาชีวิตของเขาเอง สภาพชีวิตภายนอกของคนทุกๆคนย่อมมีความสอดคล้องกลมกลืนกับสภาพภายในจิตใจของเขาเองเสมอ อาจจะบอกได้ว่าสภาพเหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับความคิดสำคัญๆบางประการของเขา ความคิดที่สร้างสรรค์อุปนิสัยของเขาคือสิ่งที่ส่งให้เขามาอยู่ที่นั่น ชีวิตของเขาถูกสร้างให้เป็นเช่นนั้น ไม่มีองค์ประกอบของความบังเอิญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลย ทุกอย่างเป็นผลจากกฎเกณฑ์ที่ไม่มีวันผิดพลาด มนุษย์ที่ก้าวหน้าและมีวิวัฒนาการ อยู่ในฐานะที่จะเรียนรู้ว่าเขาย่อมจะเติบโตขึ้น และเมื่อเขาเรียนรู้ความจริงของสิ่งที่สภาพการณ์ต่างๆนำมาให้เขา มันย่อมจะผ่านเขาไปและเปิดโอกาสให้แก่บทเรียนต่อไป เมื่อเขาตระหนักว่าเขามีพลังอำนาจที่สามารถบังคับสิ่งที่อยู่ภายในตัวของเขาซึ่งกำหนดสภาพแวดล้อมภายนอก เมื่อนั้นเขาย่อมเป็นนายตนเองอย่างชอบธรรม โลกภายนอกของสภาพแวดล้อมก่อรูปร่างขึ้นตามโลกภายในของความคิด ในฐานะที่เป็นผู้ที่จะต้องเก็บเกี่ยวพืชผลของตนเอง มนุษย์ย่อมเรียนรู้ได้ทั้งจากความทุกข์และความสุข มนุษย์มิได้ดึงดูดสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่ดึงดูดสิ่งที่เป็นตัวเขาเองต่างหาก พรหมลิขิตที่ขีดเส้นเกณฑ์ชะตาของเรา คือสิ่งที่อยู่ในตัวของเราเองและคือตัวของเราเองแท้ๆ มนุษย์ถูกจำกัดขอบเขตก็ด้วยตัวของเขาเอง ด้วยความคิดและการกระทำคือสิ่งที่ควบคุมโชคชะตาของเขา มนุษย์ร้อนรนที่จะแก้ไขสภาพแวดล้อมของตน แต่ไม่เต็มใจที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ด้วยเหตุนี้พวกเขาจะยังคงถูกล้อมกรอบต่อไป คนที่ไม่ได้จมปลักอยู่กับการทำลายตนเองย่อมสามารถไขว่คว้าสิ่งที่หัวใจปรารถนาได้ในที่สุด นี่คือสัจธรรมของโลก ความคิดและการกระทำที่ดีไม่สามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่เลวร้าย ความคิดและการกระทำที่เลวร้ายก็ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้เช่นเดียวกัน และความทุกข์ใจก็คือผลของความคิดผิดๆในบางสิ่งบางอย่าง สิ่งแวดล้อมที่คนผู้หนึ่งได้รับด้วยความทุกข์ คือผลจากความไม่สอดคล้องกันในจิตใจของเขาเอง สิ่งแวดล้อมที่คนผู้หนึ่งได้รับด้วยความสุข คือผลจากความสอดคล้องกลมกลืนกันในจิตใจของเขาเช่นกัน มนุษย์เพิ่งจะเริ่มต้นเป็นมนุษย์ที่ดี เมื่อเขาหยุดที่จะโอดครวญและด่าว่า แล้วก้าวออกไปค้นหาความยุติธรรมที่ควบคุมชีวิตของเขาไว้ เมื่อเขาปรับจิตใจของตนให้เข้ากับกฎเกณฑ์เหล่านั้น เขาก็หยุดที่จะโทษคนอื่นๆ หากแต่จะสร้างตัวตนด้วยความคิดที่เข้มแข็งและมีคุณค่า ความคิดที่เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จ ทุกสิ่งที่คนเราบรรลุความสำเร็จและทุกสิ่งที่คนเราล้มเหลว เป็นผลโดยตรงจากความคิดของเขาเองทั้งสิ้น สภาพการณ์ในชีวิตของเขาย่อมเป็นสิ่งที่เขาทำมันขึ้นมาด้วยตนเอง ความทุกข์และความสุขของคนเราเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่มีอยู่ในจิตใจของเขาเอง ความคิดของเขาเป็นเช่นใด ชีวิตของเขาย่อมเป็นเช่นนั้นเสมอ เพราะว่าคนเราคิดอยู่ตลอดเวลานี่เอง จึงมีชีวิตอยู่และเป็นตัวตน ก่อนที่คนเราจะสามารถบรรลุความสำเร็จในสิ่งใด เขาต้องยกความคิดของตนให้สูงพ้นจากกิเลสตัณหาขั้นต่ำๆเสียก่อน ไม่จำเป็นต้องเลิกละสัญชาตญาณความเห็นแก่ตัวทั้งหมดโดยสิ้นเชิง แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเสียสละในบางส่วนเป็นอย่างน้อย ถ้าความคิดที่อยู่ในความควบคุมอย่างเด็ดเดี่ยวไม่มีเสียแล้ว ย่อมไม่อยู่ในฐานะที่จะควบคุมงานที่เขาทำและความรับผิดชอบอย่างจริงจังได้ เขาย่อมไม่เหมาะที่จะทำงานอย่างอิสระและยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่ถูกจำกัดก็เพียงแต่ความคิดที่เขาเลือกเท่านั้น ความก้าวหน้า ความสำเร็จย่อมไม่อาจเกิดขึ้นมาได้โดยปราศจากการเสียสละ ยิ่งยกระดับความคิด ความยุติธรรม ความซื่อตรงและความถูกต้องขึ้นสูงเท่าไร เขาก็ยิ่งอยู่ในฐานะที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ สูงส่งและยั่งยืนมากเท่านั้น การบรรลุความสำเร็จไม่ว่าจะในชนิดใดๆก็ตาม คือสุดยอดของความพยายามและความคิด ด้วยความช่วยเหลือของความคิดที่ควบคุมตนเอง มีความตั้งใจ ความบริสุทธิ์ใจ ความยุติธรรม และมีเป้าหมาย คนย่อมเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะย่อมบรรลุได้ด้วยความคิดที่ถูกต้อง ซึ่งจะได้มาก็ด้วยการมีระเบียบวินัยที่มั่นคง คนที่มุ่งหวังความสำเร็จอันใหญ่โตต้องเสียสละมากมาย ส่วนคนที่มุ่งหวังความสำเร็จอันสูงส่งก็จะต้องเสียสละอย่างยิ่งใหญ่